นิทานเรื่อง หมู่บ้านสระมหัศจรรย์ แนะนำตัวละคร ครูนุช ภูผา มะลิ ชาลี และพ่อมดเปลี่ยนรูป ณ ห้องเรียนวิชาภาษาไทยของครูนุช
สวัสดีจ้าเด็กๆ วันนี้วิชาภาษาไทย ครูมีกิจกรรมสนุกๆ มาให้ทำด้วยล่ะ
กิจกรรมอะไรหรือครับคุณนุช
ครูจะพานักเรียนไปเที่ยวที่หมู่บ้านสระมหัศจรรย์ ที่นั่นมีสระแปลกๆ ชอบเปลี่ยนรูปร่าง เราไปทำความรู้จักและเรียนรู้กันเถอะ
ว้าว ฟังดูน่าสนุกจังเลยค่ะครู งั้นเราไปกันเถอะค่ะ หนูอยากรู้แล้วว่า สระเปลี่ยนรูปคืออะไร
ใช่ครับ เราไปกันเถอะ ผมอยากไปผจญภัยแล้ว
หลังจากนั้น ครูนุชจึงพาเด็กๆเดินทางไปที่หมู่บ้านสระมหัศจรรย์ เมื่อเดินไปได้สักพัก ครูนุชและเด็กๆ ก็มาถึงหมู่บ้านสระมหัศจรรย์
ครูครับ ทำไมหมู่บ้านนี้มีตัวหนังสือลอยไปลอยมาเต็มไปหมดเลย เพราะที่นี่เป็นบ้านของสระและพยัญชนะไทย ทุกตัวอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข เด็กๆที่ดูอยู่เห็นสระอะไรบ้างเอ่ย
ทันใดนั้น พ่อมดเปลี่ยนรูปก็ปรากฏตัวขึ้น
ฮ่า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 ฉันคือพ่อมดเปลี่ยนรูป ฉันสามารถเสกให้สระเปลี่ยนตำแหน่งและรูปร่างได้
ว้าว สระเปลี่ยนที่และเปลี่ยนรูปร่างได้ด้วยเหรอคะเนี่ย
ฮ่าฮ่าได้สิ เดี๋ยวข้าจะแสดงให้พวกเจ้าดู นี่คือสระอะ
สวัสดี ฉันคือสระอะ มีหน้าตาแบบนี้ เขียนไว้หลังพยัญชนะต้น เด็กๆรู้จักฉันไหมจ๊ะ ฉันคือสระอะ เอากอไก่มาใส่ อ่านว่า กออะกะ ฉันคือสระอะ เอาจอจานมาใส่ อ่านว่า จออะจะ ฉันคือสระอะ เอาผอผึ้งมาใส่ อ่านว่า ผออะผะ ฉันคือสระอะ เอารอเรือมาใส่ อ่านว่า รออะระ
ฮ่าฮ่าฮ่าแต่ข้าจะเปลี่ยนรูปร่างเจ้าให้เป็นแบบนี้เมื่อมีตัวสะกด
ว้าว ฉันมีหน้าตาเปลี่ยนไปเมื่อมีตัวสะกด ฉันเปลี่ยนไปเป็น ไม้หันอากาศ ที่ต้องไปอยู่บนพยัญชนะต้นแล้ว
ตัวอย่างเช่น กอะนอกัน จอะบอจับ ผออะดอผัด รออะกอรัก
เด็กๆ ลองอ่านคำพวกนี้ตามครูหน่อยสิจ๊ะ กอะนอ กัน จออะบอ จับ ผออะดอ ผัด รออะกอ รัก เก่งมากจ้า
โอ้โห สระอะ เปลี่ยนเป็นไม้หันอากาศได้ด้วย มหัศจรรย์สุดๆ ไปเลยค่ะ
ใช่ครับ พอมีตัวสะกดเข้ามา พ่อมดก็เสกให้เปลี่ยนรูปเลยล่ะเนี่ย สุดยอด
นอกจากนี้ข้อยังเปลี่ยนสระอื่นได้อีกนะ นี่คือสระเอะ
ว่าไงเด็กๆ ข้าคือสระเอะ เขียนด้วยสระเอ กับอะ ส่วนพยัญชนะเขียนไว้ตรงกลาง เช่นเอาปอปลามาใส่อ่านว่า ปอเอะเปะ เอาขอไข่มาใส่อ่านว่า ขอเอะเขะ เอาลอลิงมาใส่อ่านว่า ลอเอะเละ แต่เมื่อมีตัวสะกดเข้ามา พ่อมดก็เสกให้รูปร่างข้าเปลี่ยนอีกแล้ว
ฮ่าฮ่าฮ่าถูกต้อง ข้อจะเปลี่ยนเจ้าเป็นสระเอ กับไม้เตะคูแทนนะสิ แต่เสียงเจ้าก็ยังคงออกเสียงว่าเอะเหมือนเดิมนะ เช่นคำว่า ปอเอะดอ เป็ด ขอเอะนอ เข็น ลอเอะบอ เล็บ
ใครอยากลองอ่านคำพวกนี้บ้าง มาอ่านพร้อมกันนะเด็กๆ ปอเอะดอเป็ด ขอเอะนอเข็น ลอเอะบอเล็บ
ครูนุชครับ หมายความว่าสระเปลี่ยนรูป คือทำให้รูปร่างหน้าตาของสระเปลี่ยนไป แต่เสียงคงเหมือนเดิมใช่ไหมครับครู
ถูกแล้วจ้า เก่งมากชาลี
สระตัวต่อไปคือ สระแอะ
ถึงตาข้าแล้วสิ ข้าคือ สระแอะ เขียนด้วยสระแอ กับอะ ส่วนพยัญชนะเขียนไว้ตรงกลางเช่นกัน ฮ่าฮ่าฮ่าข้าคือ สระแอะ เอาทอทหารมาใส่ อ่านว่า ทอ แอะ แทะ เอาขอไข่มาใส่ อ่านว่า ขอ แอะ แขะ เอาวอแหวนมาใส่ อ่านว่า วอ แอะ แวะ และเมื่อมีตัวสะกดเข้ามา พ่อมดก็เสกให้รูปร่างข้าเปลี่ยนไปด้วย เย้
<laughs> เจ้าชอบเปลี่ยนรูปสินะ ข้าจะเปลี่ยนเจ้าเป็นสระแอ กับไม้ไต่คูละกัน และเสียงเจ้าก็ยังคงออกเสียงว่าแอะเหมือนเดิมล่ะ
เช่นคำว่า ทอ แอะ บอ แท็บ ขอ แอะ งอ แข็ง วอ แอะ บอ แวบ
เอาละ ต่อไปข้าพาพวกเจ้าไปดูสระตัวที่สี่ดีกว่า นั่นคือสระ อ
สวัสดีเด็กๆ ข้าคือสระอ หน้าตาเป็นแบบนี้ มีสระเอ อา และอะ เช่น คำว่า ลอ อ เลาะ ชอ อ ชอ
และข้าก็จะทำหน้าที่เปลี่ยนรูปร่างของเจ้าสระอ ให้เป็นแบบนี้ เมื่อมีตัวสะกด
ว้าว ข้าได้เปลี่ยนไปเป็นไม้ไต่คูและสระอ โว้หน้าตาข้าไม่เหมือนเดิมเลยสักนิด
ฮ่าฮ่าฮ่าใช่แล้ว เด็กๆที่ฟังอยู่รู้จักคำไหนบ้างล่ะ ฮ่าฮ่า
เดี๋ยวข้าจะบอกเอง ตัวอย่างคำ เช่น ลอ อ กอ ล็อก ชอ อ กอ ช็อก
โอ้โห วิเศษมาก
สุดยอดเลย ผมเคยเห็นคำนี้ด้วยครับครูนุช
เอาละเอาละข้าจะให้ดูอีกสระแล้วกัน
อู้ข้าเองละเด็กๆ ข้ารอนานแล้วนะเนี่ย
<laughs> เจ้านี่นะ นี่ไงล่ะ ถึงตาเจ้าแล้ว
<laughs> และข้าก็คือ สระเออล่ะ มีสระเอกับสระอคู่กันล่ะ เช่นคำว่า ดอ เออ เดอ ขอ เออ เขอ
ใช่แล้ว และข้าก็จะเปลี่ยนเจ้าไปเป็นแบบนี้
ว้าว ข้าเปลี่ยนเป็นสระเอ กับสระอีแล้ว ตัวอย่างคำเช่น ดอ เออนอ เดิน ขอ เออนอ เขิน ลองสะกดดูซิเด็กๆ
โอ้ อยู่ๆข้าก็เป็นอะไรไปเนี่ย ปวดหัวมาก ข้าไม่ไหวแล้ว
อ้าวพ่อมดเปลี่ยนรูปเป็นอะไรไปหรือคะเนี่ย แย่แล้ว
พ่อมดน่าจะใช้เวทมนต์คาถาเยอะไปแน่เลย
น่าจะใช่ แย่ละสิ งั้นข้าเปลี่ยนรูปสระไว้แค่ห้าสระพอละกัน
งั้นสระเปลี่ยนรูปในภาษาไทยก็มีแค่ ห้า ตัวหรอครับครูนุช
ใช่แล้วจ้า สระเปลี่ยนรูปในภาษาไทยมี ห้า ตัวจ้าเด็ก
อ๋อ แบบนี้นี่เอง
ๆ แล้วเด็กๆรู้ไหมจ๊ะ ว่าพ่อมดจะเสกให้สระเปลี่ยนรูปตอนไหน
ตอนที่มีตัวสะกดเข้ามาไงครับครู
เก่งมากจ้า เด็กๆที่ดูอยู่ล่ะ ตอบได้ไหมจ๊ะ สรุปว่า สระเปลี่ยนรูปมี ห้า ตัว ซึ่งจะเปลี่ยนตอนที่มีตัวสะกดเข้ามา ได้แก่ สระอะ สระเอะ สระแอะ สระอ และสระเออ เป็นไงบ้างคะวันนี้ สนุกไหมเด็กๆ
สนุกมาก ๆ เลยค่ะ
สนุกมาก ๆ เลยครับ ได้เรียนรู้สระด้วย
ถ้างั้นเราบอกลาพ่อมด แล้วกลับโรงเรียนกันเถอะจ้ะ
พวกเราลาก่อนนะครับพ่อมด ขอบคุณที่ให้ความรู้ครับ สวัสดีครับ
หลังจากนั้นครูนุชและเด็กๆ ก็เดินทางกลับโรงเรียนไปพร้อมกับความรู้ และความสนุกสนานจากการผจญภัยที่หมู่บ้านสระมหัศจรรย์ และนิทานก็จบลงเพียงเท่านี้ นิทานเรื่องนี้จัดทำโดย ครูจารียา เพ็งประดับ หรือครูนุช โรงเรียนวัดโคกพิกุล